สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทำคันทานาโกะกันนะครับก็จะเป็นการทำแบบง่ายๆนะครับวัสดุที่ผมใช้ก็จะเป็นไม้ไผ่ตัวนี้เลยนะครับซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่มันติดรากมาด้วยนะครับก็จะ ใครที่ชอบงานศิลปะนะครับก็จะชอบงานสไตล์นี้นะครับ ก็จะเป็นคันผมจะไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ยาวมากนะครับจะทำเป็นคันท่อนเดียวเลยก็เดี๋ยวก่อนจะไปชมนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับหรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดัดไม้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาดัดไม้กันนะครับผมจะมี ไม้ดัดแล้วก็ ตัวทำความร้อนนะครับแล้วจะมีผ้าหมาด เราไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับเพราะว่า ไม้เราไม่ได้ใหญ่ไม้ตัวนี้ผม ลนมาหลายรอบแล้วเพื่อไล่ความชื้นนะครับแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าพาสเจอไรส์นะครับ ก็คือเผาเอาไขมันของไม้ไผ่ออกแล้วก็ให้แป้งที่มันอยู่ในเนื้อไม้นะครับไหม้สลายหายไปจะได้ไม่เป็นอาหารของพวกมอดแล้วก็อาหารของเชื้อราโอกาสที่ราจะขึ้นก็จะน้อยกว่าไม้ที่เราไม่ได้ทำกระบวนการนี้นะครับ ผมก็จะดัดไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่กินเวลาแล้วก็ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ดัดหลายรอบนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้ดัดหลายรอบนะครับให้ดูหลายรอบเพราะอาจจะตัดเอาแค่ว่าให้เป็นแนวทางในการทำนะครับเพราะว่าเห็นว่าคนเริ่มมาถามผมเยอะนะครับว่าทำยังไงดัดเนาะมันก็จะดัดไปเรื่อยๆแหละตรงไหนงอแล้วก็เล็งๆดัดๆที่จริงความเบี้ยวผมว่ามันก็สวยดีนะผมว่าสำหรับผมนะสำหรับใครชอบงานศิลปะก็ อาจจะชอบเบี้ยวๆหน่อยบิดๆเบี้ยวๆผมว่ามันเป็น texture ของตัวไม้ไผ่จะไม่ตรงดิกเลยนะครับช่องดัดเราก็จะหาช่องที่มัน ใส่ได้นะครับ แล้วก็ดัดๆรีดๆไปนะครับ
เราก็ดัดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียด ผมจะใช้กระดาษทรายขัดนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันมีส่วนที่คมๆมาบาดมือเรานะครับเราก็ใช้กระดาษทรายขัดเลยก่อนหน้านี้เราก็เคลียร์พวกตาไม้ก่อนผมก็ยังไม่ได้เคลียร์ดีนะครับเดี๋ยวผมขัดก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เราก็เคลียร์ปลายมันด้วยไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใส่ปลายไหมนะครับ ซึ่งในการทำ เบ็ดตกปลาเล็กอย่างนี้นะครับหรือว่าตกกุ้งอะไรแบบนี้นะครับผมจะไม่ได้ใส่ปลายแบริ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับปลาหรือว่าสิ่งที่เราจะไปตกเนี่ยมันไม่ได้ตัวใหญ่มันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่อะไรขนาดนั้นเหมือนเราซื้อยางรถซื้อสำหรับวิ่งได้400กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่ารถเราวิ่งได้แค่250อย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับมันก็เกินความจำเป็นได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ด้ามจับนะครับเราจะทำยังไงกันดีถ้าเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมว่าจะลองตัดออกสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะ น่าจะ ลงตัวเดี๋ยวลองตัดดู ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมขอเก็บงานก่อนแล้วกันนะครับ ที่มันบานๆออกมาอย่างนี้นะครับ ให้มันเรียบก่อนที่เราจะพันด้ายนะครับ ผมก็พันปลายไหมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลือบคันกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เคลือบคันกันนะครับ ผมจะใช้ยูนิเทนนะครับในการเคลือบ นี่เป็นงานที่ เราทำสีเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ เคลือบ ป้องกันความชื้น เพื่อลดการงอตัวของ วัสดุนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้ไปลองกันนะครับคันนี้